สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลากลับมาติดตามผลการแข่งขันและก็หลังเกมนัดที่ 24 ช่วงกลางสัปดาห์ 2 คู่สุดท้ายนะครับ 6 คู่เนี่ยทราบผลไปเป็นที่เรียบร้อยเกม 2 คู่ที่แข่งขันในช่วงค่ำคืนวันพฤหัสมีเกมที่เชียงราย 1 คู่สุดมันมากๆเจอชลบุรีแล้วก็เกมที่แฟนๆ BG รอคอยกับการคว้า 3 คะแนนเพื่อการันตีการเป็นแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้รถแห่เนี่ยเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับเหลือเพียงแค่ประกอบล้อใส่แล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นว่าทีมมีเดียเขาเตรียมแผนอะไรไว้บ้าง ในการรับถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการนัดสุดท้ายในบ้านกับราชบุรีฉะนั้นนะครับก่อนจะไปดูคอนเทนต์นี้ผลการแข่งขันทั้ง2คู่ประตูครบทุกลูกอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์แบบนี้ใหม่เมื่อไหร่ในช่องทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จของ BG โดยเฉพาะแฟนๆของ The Rabbit ก็ใครที่อาจจะไม่ติดตามฟุตบอลไทยครบทุกทีมหรือว่าอาจจะเชียร์เฉพาะทีมตัวเองอาจจะกดผ่านได้ใน part ของ BG ช่วงท้ายแต่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะดูกับบรรยากาศที่แฟนบอลเข้าได้เพียงแค่ 25% และผมเป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสได้อยู่ในสนามก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับแต่ก่อนที่จะไปลีโอสเตเดียมผมพาไปที่สิงห์สเตเดียมกันก่อนครับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับ 8 เจ้าบ้านที่ต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่จี้หัวตารางลุ้นพื้นที่ AFC Champions League ก็ดวลกับชลบุรีครับทีมอันดับ 11 ที่จำเป็นต้องมีแต้มเพื่อรักษาระยะห่างจากโซนตกชั้นเหมือนกัน11ตัวจริงทั้ง 2 ทีมนะครับสิงห์เชียงรายมาระบบ 3-4-3 ประตูเป็นสรานนท์อนุอินนะครับ3กองหลังเนี่ยมีธนศักดิ์ศรีใสบรินเนอร์เอริเก้แล้วก็สราวุธอินแป้นส่วน4กองกลางนะครับวิงซ้ายเป็นหน้าที่ของสุริยาสิงห์มุ้ยวิงขวาเนี่ยเป็นโชติพัฒน์พุ่มแก้ว2กองกลางครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกับโชจีฮุนแล้วก็3ประสานแดนหน้าซ้ายเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาขวาฟิลิปเป้อโมริมแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นหน้าที่ของบิลโรซิมาชลบุรีครับ 4-3-3 ประตูเป็นชดินแซ่เอีย4กองหลังนะครับแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กขวานพดลคชพลายุกคู่เซนเตอร์เรนาโตเคลิชจับคู่กับทางจูเนียร์เอลสตอร์แล้วก็กองกลางตัวรับนะครับรังสรรค์วิรุณศรีกลางรุก2คนสิริโชคพาโสกับบรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็สาประสานแดนหน้าซ้ายพานุพงษ์พลสาขวาเนี่ยเป็นเศรษฐวุฒิวงศายแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเอลิอันโดรกอนซาก้าครับนี่คือเกมสุดมันอีกหนึ่งเกมในช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่าชลบุรีของโค้ชสะสมมาเปิดหน้าแรกเฉยเลยครับแบบไม่เกรงใจเจ้าถิ่นด้วยแล้วก็โดนสวนกลับนาที 19 ก่อนจะเป็นบิลโรซิมาครับที่โชว์ความเก๋าแตะลอดขาฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แล้วจ่ายให้กับโชติพัฒน์พุ่มแก้วแต่งบอลหนีย้อนสอนเข้ากลางประตูแล้วก็ยิงติดปลายมือของชดินแซ่เอียครับแต่ด้วยความแรงของบอลก็ยังทะลักเข้าไป ส่งเชียงรายนำ1-0 แต่นาที 37 ครับชลบุรีตามตีเสมอ 1-1 จากลูกโหม่งของเอเลียนโรกอนซาก้าจากการเปิดเตะมุม และจากนั้นครับเริ่มครึ่งหลังนาทีเดียวกลายเป็นฉลามชลนี่แหละครับพลิกนำ 2-1 เมื่อนพนนท์คชพายุเติมขึ้นมาเปิดเข้าไปเสาไกลให้กับเอเลียนโรเจ้าเก่าเทคตัวโขกเสียบเสาไกลเข้าไปก่อนที่นาที 51 เชียงรายจะมาได้จุดโทษเมื่อบอลเปิดเตะมุมเนี่ยไปโดนแขนของเศรษฐวุฒิวงศายและบิลโรซิมารับหน้าที่สังหารไม่เหลือครับตามตีเสมอ 2-2 นาที 62 เนี่ยเกมก็พลิกอีกครั้งครับเมื่อกวางซงมหาภัยมาได้ประตูจากการยิงฟรีคิกของโชจีฮุนไปติดเซฟของชดินครับแต่ว่ายังมีสราวุธอินแป้นเติมขึ้นมาหม่งซ้ำจ่อๆเป็น 3-2 แต่ชลบุรีเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับชันณรงค์พรหมศรีแก้วลุยขึ้นมาก่อนจ่ายเข้ากลางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยยิงไม่แรงเท่าไหร่ทำให้สุริยาสิงห์มุ้ยพยายามจะเหยียดขาสกัดแต่มันกลายเป็นบอลเนี่ยเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองครับสกอร์เลยกลับมาเท่ากันที่ 3-3 จนแล้วจนรอดครับช่วงทดเจ็บนาทีที่ 2 แฟนเจ้าถิ่นได้เฮกันลั่นเลยครับเมื่อสมคิดชำนาญศิลป์ตัวสำรองพลิกบอลเข้าหากรอบเขตโทษแล้วก็ซัดเต็มๆครับเสียบเสาอย่างสวยงามเป็นประตูชัยให้เชียงรายยูไนเต็ดนั้นชนะแบบใจหายใจคว่ำเลย4-3 แมตช์นี้ครับเป็นอะไรที่สูสีมากถ้าเกิดไม่ดูตารางคะแนนจะมองเป็นทีมระดับเดียวกันเจอกันเลยครับและขอชื่นชมชลบุรีที่ไปสู้แม้จะแพ้กลับมาแต่การไปเปลี่ยนจังหวะฟุตบอลในการเล่นนอกบ้านแล้วยิงได้ขนาดนี้นักเตะมีความมั่นใจแน่นอนครับเพราะที่ผ่านมาฝืดกันพอสมควรอย่างฟอร์มของเอเลียนโรท่านนี่ไม่ใช่ผีเข้าแต่คือมาตรฐานที่ควรจะเป็นก็ขอให้สม่ำเสมอนะครับกับโปรแกรมที่เหลืออยู่รับรองว่าช่วยทีมได้มากกว่าเป็นภาระแน่นอนส่วนฝั่งของเชียงรายโอกาสจบเป็นรองนะครับทั้งเกมได้24 ครั้งน้อยกว่าชลบุรี1ครั้งและเป็นการยิงเข้ากรอบ6ติดบล็อกอีก3แต่ยังเฉือนชนะก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของนักเตะเพราะว่าสังเกตการเคลื่อนที่ชัดเจนว่าล้ามากครับมีความเอื่อยในจังหวะการเปลี่ยนจากรุกเป็นรับซึ่งเกมต่อไปวันอาทิตย์ก็ต้องเดินทางเข้ากรุงบุกมาเยือนแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้อย่าง BG ปทุมอีกเดินทางไปกลับแบบนี้จะว่าสงสารคนขับรถบัสก็เหนื่อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่านักเตะเนี่ยเหนื่อยกว่าต่อกันที่ลีโอสเตเดียมเจ้าถิ่น BG ปทุมจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครในลีกและต้องการ3แต้มเพื่อการันตีแชมป์ไทยลีกในซีซั่นนี้เปิดบ้านพบกับสุโขทัย FC ทีมอันดับ 13 ที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นเจ้าถิ่นเดอะแรบบิทนะครับยังไม่มีชื่อของธีรศิลป์แดงดาที่บาดเจ็บส่วนทีมเยือนที่ไม่ชนะใครมา5นัดติดก็เน้นเกมรับและก็พักจอห์นบาโจกับอิฟซันเมโลเป็นตัวสำรอง11ตัวจริงทั้ง2ทีมนะครับ BG 3-4-3 ประตูเป็นฉัตรชัยบึกพรม3กองหลังมีตูนเยสอิรฟานฟันดี้และก็วิกเตอร์กาโดโซวิงแบ็กซ้ายสุภศักดิ์สารพีวิงแบ็กขวาเป็นสันติภาพจันง่อมคู่กลางสุบัญญาปุริสายกับสารัตอยู่เย็นสามประสานแดนหน้านะครับซ้ายสีโรจน์ฉัตรทองขวาเนี่ยเป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าใช้บริการของเจนรบสำเภาดีขณะที่สุโขทัยนะครับทีมเยือน 3-4-3 ประตูเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือก 3 กองหลังปิยราชลาจังรีดซอมินตุนแล้วก็โจชัวกลอมเมนวิงแบ็กซ้ายเป็นศาสนพงษ์วัฒยุชุติกุลวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นอนุศักดิ์ใจเพชรคู่กลางเป็นการพิชาชนะการีกับเดชาศาสตร์โฉมส่วน3ประสานในแดนหน้าสันติภาพราชนิยมทำเกมให้กับลีออนเจมส์แล้วก็ณัฐพลเปลี่ยนพลายคู่นี้ไม่มีปัญหานะครับเจ้าถิ่น BG เอาชนะไปได้สบายๆ 2-0 โดยขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 5 สุมัญญาภูริสารเนี่ยเปิดฟรีคิกยัดเข้าไปแล้วซอมินตุนกองหลังสุโขทัยพยายามสกัดไม่ผลเข้าประตูตัวเองครับจากนั้นมาได้ลูก 2 นาที 70 จากการยิงจุดโทษของวิกเตอร์กาโดโซทำให้เดอะแรบบิทสร้างประวัติศาสตร์ครับคว้าแชมป์ไทยลีกมาครองได้เป็นสมัยแรกของสโมสรแถมยังเป็นแชมป์เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยแทนที่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้ก่อนจบฤดูกาล 4 นัดเมื่อปี 2011 เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยเหลือโปรแกรมให้แข่งอีกถึง 6 นัดแถมมีแต้มทิ้งห่างอันดับ 2 บุรีรัมย์ถึง 19 คะแนนต่อให้หลังจากนี้แพ้รวดแล้วบุรีรัมย์ชนะหมดก็ไล่ไม่ทันครับบอกได้เลยนะครับว่าใส่ล้อรถแห่พร้อมกับทดลองขับในโรงงานรอได้เลยครับไม่ต้องเขินกันแล้วคราวนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับอีกหนึ่งภารกิจสำหรับการเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายซึ่งถ้าเกิดทำได้ก็จะเป็นทีมที่ 3 ในไทยลีกต่อจากเมืองทองฤดูกาล 2012 แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาล 2015 สำหรับโปรแกรมที่เหลืออยู่นะครับก็จะเริ่มด้วยการเปิดบ้านเจอเชียงรายวันที่ 7 มีนาคมนี้บุกเยือนชลบุรี 11 มีนาคมและก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับนครราชสีมา 14 มีนาคมบุกไปเยือนสุพรรณบุรี 17 มีนาคมกลับมาเปิดบ้านเจอกับราชบุรี 20 มีนาคมนี่คือวันสำคัญนะครับจะมีการมอบถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการกับเกมในบ้านนัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อนจะบุกไปเยือนเมืองทองวันที่ 28 มีนาคมเพื่อลุ้นภารกิจไร้พ่ายในลีกในกรณีที่ไม่แพ้ซะก่อนจากเกมใดเกมหนึ่งขณะที่สถิติเกมนี้ครับอย่างที่รู้กัน BG ครองบอลบุกเอาใจแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันตามโควต้าสบคคือ 25% ซึ่งเป็นสิทธิ์ของคนที่ซื้อตั๋วปีทั้งหมดครับผมเนี่ยอยู่ในสนามนะครับต้องยอมรับเลยว่าบรรยากาศมันดีมากๆนะครับพอมีคนดูจังหวะฟุตบอลมันขึ้นจริงๆครับเหมือนนักบอลเนี่ยได้วัคซีนกระตุ้นให้คึกคักทุกการพาสบอลในเกม 608 ครั้งของ BG เป็นการจ่ายบอลดีถึง 534 ครั้งที่สำคัญเนี่ยเกมค่อนข้างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะ 15 นาทีสุดท้ายหลังจากที่มีการเปลี่ยนทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับบรรยากาศฟุตบอล entertain มันก็เกิดขึ้นทันทีเจ้าบ้านดาหน้าบุกเลยครับบุกอยู่ฝ่ายเดียวแถมได้จบสกอร์แทบทุกครั้งเป็นรายนาทีทำให้จบเกม The Rabbit มีโอกาสยิงถึง 21 ครั้งแม้ว่าจะซัดเข้ากรอบเพียงแค่ 8 ครั้งแต่ก็เพียงพอที่จะเอาชนะส่วนสุโขทัยครับได้ยิง 3 ครั้งไม่เข้ากรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งในมุมมองผมนะครับบอลของโค้ชอั๋นสุรพงษ์วันนี้คงประเมินแล้วว่าหยุด BG ยากสู้พักตัวหลักแล้วไปเน้นเกมในบ้านที่เหลือดีกว่าแต่ก็ใจดีสู้เสือครับกะจะยื้อให้เสมอในครึ่งแรกแล้วค่อยหาวิธีแบ่งแต้มในช่วงครึ่งหลังแต่พอเสียเร็วเนี่ยก็จบเลยครับดังนั้น 6 เกมที่เหลือเป็นงานที่หนักและต้องไม่พลาดเกมในบ้านซึ่งถ้าเกิดว่าเก็บได้ 7-8 แต้มน่าจะรอดครับส่วนนัดต่อไป วัดกันได้เลยรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้วันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมนี้ที่ทะเลหลวงสเตเดียมจริงๆเนี่ยผมอยากจะเล่ารายละเอียดเกมให้เยอะกว่านี้แต่ว่าซีนสำคัญมันคือวินาทีที่สิ้นเสียงนกหวีดจบเกมนี่แหละครับคุณดูภาพนะครับผมเนี่ยเก็บบรรยากาศให้ดูแบบเต็มๆเลยซึ่งอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็เดินไปเรื่อยครับตามนักเตะตลอดเวียงโทรศัพท์ไปมาเจอใครก็ถ่ายตามและมีช็อตสำคัญครบแน่นอนยาวหน่อยนะครับถ้าใครไม่ใช่แฟน BG ก็ผ่านได้ครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณรักฟุตบอลไทยและคุณมีน้ำใจเป็นนักกีฬาผมว่าน่าจะมาร่วมกันดูช็อตพวกนี้ครับในการชื่นชมความสำเร็จของสโมสรเขาวันหนึ่งวันใดเนี่ยนะครับมันมีโอกาสสำหรับทุกสโมสรแน่ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกหรือว่าแชมป์บอลถ้วยถ้าพร้อมแล้วนะครับก็พกยาดมหน่อยนะครับใครที่ชอบเวียนหัวเพราะผมถ่ายไปถ่ายมาก็เน้นย้ำนะครับว่าเหวี่ยงกล้องไปมาตลอดนะครับบางทีมันก็เป็นการถ่าย long take กันแหละเพราะว่าอยากที่จะให้ทุกช็อตสำคัญเนี่ยมันอยู่ในความทรงจำของทุกคนและก็เอามาตัดให้ดูเลือกช่วงสำคัญที่ทุกคนจะไม่พลาดแม้ว่าไม่ได้อยู่ในสนามกับเกมเมื่อวานครับ
กานะฮะ ก็มีแต่การสวมกอดกัน 12 ปีนะครับ ของ BG ตั้งแต่เป็นบางกอกกลาส แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับพวกเขาได้แชมป์ลีกแต่ให้ดูบรรยากาศของอัฒจันทร์นะ ผมก็ลงมามั่วเขาเฉยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าลงมาได้ยังไงนะครับ ครับยินดีด้วยครับ มาดิมาดิ โอ้ย30 บวก30 บวก 30 บวก
ระหว่างที่เดินตามนักเตะไปรอบสนามเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักเตะของ BG ทั้งฉัตรชัยบุตรพรหมสุมัญญาบุริสายบางช่วงบางตอนนะครับพวกนี้เขาก็อยากได้แชมป์ลีกอย่างในรายฉัตรชัยเนี่ยก็กวาดมาทุกแชมป์แล้วนะครับเหลือเพียงแค่แชมป์ลีกเท่านั้นวันนี้สำเร็จแล้วความรู้สึกเป็นอย่างไรรวมถึงกลุ่มนักเตะ ที่เป็นกลุ่มจอมเก่าประจำทีมทั้งพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ สุรชาติสารีพิมพ์หรือว่าเจ้าชายกระต่ายอย่างชาตรีฉิมทะเลเนี่ยนะครับกลุ่มพวกนี้ความรู้สึกมันก็คล้ายๆกันแหละดีใจอ่ะดีใจอยู่แล้วแต่ในรายของพีรพงศ์เนี่ยนะครับไปได้แชมป์ลีกกับสโมสรอื่นก่อนที่จะกลับมาได้แชมป์กับ BG มันก็เป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆในรายของเก่งสุรชาติเป็นยังไง ชาตรีฉิมทะเลเป็นยังไงอ่ะเราไปฟังสัมภาษณ์ในช่วงสำคัญนะครับแบบเต็มๆของผู้เล่นทั้งหมดที่ผมนั้นมีโอกาสได้พูดคุยครับ
เป็นไงบ้างไทยลีกครั้งแรกเล่นมาจนแบบใกล้จะโหเลิกแล้ว30 กว่าแล้ว
ก็มันไม่คิดว่าจะมีวันนี้มากกว่าครับเพราะว่าจริงๆมันเร็วด้วยแล้วก็ คือตั้งแต่มาที่นี่ก็อยากพาเขาขึ้นชั้นแล้วก็
ทำไมล่ะ
นี่คนนี้ไทยลีก
พูดให้มันดีๆเขาถ่ายอยู่เข้าใจป่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
คือจริง
ครั้งแรกสุดยอดสุดยอดมันได้มาเยอะแล้วแม่งผมอิจฉามันแล้วมันก็ทำให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ
รู้มือ
รู้ไหม
ก็ เร็วด้วยครับแล้วก็ตั้งตัวไปทันก็ต้องขอบคุณทุกคนครับทุกคนทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยกันแล้วก็ เราก็ต้องยอมรับว่าทีมเราลงตัวแล้วก็ ทีมอื่นก็ เริ่มดีแต่ผมว่าเขาช้าไปหน่อยแต่พวกเราเริ่มต้นได้ดีแล้วก็คีปมาตรฐานไว้ได้แล้วก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่พี่โอ่งแล้วก็ สตาฟหรือเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีส่วนหมดครับในแชมป์ครั้งนี้ครับรวมถึงมัตสึด้วย <laughs> จบมาจบพอดีเลยขอบคุณมากครับ
โอเค ครับ โอเคก็มาเลยครับ
ไม่ได้คุย
เดี๋ยวให้แนะนำหน่อยเพราะว่านี่เป็นประสบการณ์นี่เคยออกไปแล้วไปได้แชมป์ไทยลีกไงวันนี้ก็กลับมาได้กับสโมสรที่จริงๆแล้วเป็น
ครับ
ต้นกำเนิดของคุณเหมือนกันทีมนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจด้วยครับดีใจกับแฟนบอลแล้วก็ ทุกๆคนเลยครับที่มีส่วนร่วมกับ BGPU ปีนี้ครับ
มันพิเศษไงสำหรับคุณเนี่ยเพราะว่าคุณไปอยู่เชียงรายคุณได้แชมป์กลับมานี่คุณก็ได้แชมป์เหมือนกัน
ครับก็อบอุ่นมากครับก็มาได้แชมป์ในบ้านด้วย
อันนี้
ดีมากครับ
ดีใจสุดแล้วใช่ไหมในชีวิต
ก็สูงสุดแล้วนะผมว่า
นี่อาการคุณดีใจเท่านี้
สูงสุดแล้วนะ ครับอย่าไปตื่นเต้นที่บ้านเอาครับ
อ๋ออีกสองคน
เอาลูกพี่ก่อนดีกว่า
อันนี้เลยลูกพี่เป็นไงบ้างอันนี้คือสุดๆเหมือนกันนะเจ้าชายกระต่ายเป็นไงแชมป์ไทยลีก
ครับ ก็ดีใจมากครับที่อยู่มานานเนี่ยก็อยากได้แชมป์ไทยลีกสักครั้ง ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ก็ดีใจกับ สโมสรครับ ก็แฟนบอลทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์ทุกคนก็ต่างรอคอยที่อยากให้บีจีได้แชมป์ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับปีหน้าเขาบอกว่าเล่นมาทุกตำแหน่งแล้วก็คือปีหน้าต้องเป็นประตูรู้ตัวยัง เหลืออย่างเดียว
เอาไว้ก่อนดีกว่าประตู
อ๋อ
อย่างน้อยยังเล่นนะ
อย่างน้อยก็ยังเล่นนะ
อย่างน้อยยังเล่นนะอย่างน้อยยังเล่นนะ
เล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่า
ก็ดีนะ เล่นหมดแล้วครับเล่นหมดแล้ว
เอาประตูก็เอา
เก่งบ้างเก่งบ้าง
เอา ก็
เก่งบ้าง
เป็นบรรยากาศที่สุดพิเศษครับไม่เคยสัมผัสยิ่งถ้าเกิดวันที่เราได้สัมผัสถ้วยกันจริงๆก็จะเป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะว่าผม ไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสกับแชมป์ลีกสูงสุดเลยมาเนี่ยครับ ส่วนมากก็อยู่แค่ ลีกรองอะไรมาเนี่ยครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ก็วันนี้เป็นออเดิร์ฟวันนี้เป็นออเดิร์ฟ
อ่ะจริง ครับ อ่า
ของการซ้อมรับแชมป์นะแต่ผมว่าเดี๋ยววันจริงผมว่าก็
ครับ
คงจะ มีความสุขมากๆครับ
ทิ้งท้ายก่อนเดินไปอะฝากแฟนๆมาหน่อยวันที่เท่าไหร่เจอกับราชบุรีอ่ะที่เนี่ย
พี่หนุ่มฝากนะ
วันที่ 20 มีนาเราเจอกับราชบุรีที่นี่ก็เหมือนว่า รับแชมป์ที่นี่
ทางการนะครับ
เป็นทางการก็อยาก ให้ทุกคนเข้ามาเชียร์เราเยอะ
วันที่20น่าจะเข้าได้ 100% แล้วมั้งสคบเขาอนุญาตแล้วนี่
100% เลยครับ
เรา
100% ผมอนุญาตก่อน
เอาละงานไม่หาแต่เรื่อง
เอาก็ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาก็อยากให้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศด้วยกันฉลองแชมป์ด้วยกันนะ
โอเคโอเค ครับครับ ครับ
ครับ
เป็นไงกันบ้างครับค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่เปิดฟังเพลินๆเนี่ยก็คงจะมีโอกาสนะครับได้มองภาพบ้างฟังเสียงที่ผมพูดบ้างแต่ว่าหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับผมอยากให้ดูภาพนี้ครับ ภาพที่ย้อนไปในเกมนัดสุดท้ายของ BG ฤดูกาล 2018 ที่ลีโอสเตเดียมเป็นเกมที่ภาพนั้นผมว่ายังติดตาแฟนบอลของ The Rabbit อยู่นะครับ คุณลองไปดูบรรยากาศนักเตะนั่งเศร้าร้องไห้คุณประวินพิรมภักดีกลุ่มบอร์ดบริหารทุกๆคนก็ได้แต่แค่ปลอบใจนักเตะ แฟนบอลหลายคนนะครับมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ น้ำตาคลอกันหมดนะครับก็เสียดายและก็ไม่คิดว่า BG จะไปถึงจุดที่ต้องตกชั้นทั้งที่เป็นทีมชั้นนำในตอนนั้นด้วยแต่ตัดกลับมาครับภาพในปัจจุบันนะครับ มันเวลาต่างกันเพียงแค่2ฤดูกาลเท่านั้นนะครับ BG สามารถกลับมาได้ในฤดูกาลที่มันไม่ปกติมีสถานการณ์ของโควิดเข้ามาแต่ปรับวิธีคิดครับแล้วก็เลือกที่จะเสริมนักเตะเข้ามาทั้งที่เป้าหมายในการกลับขึ้นมาบนลีกสูงสุดเนี่ยขอเพียงแค่อยู่รอดและจบเลขตัวเดียวเท่านั้น นี่ก็คือตัวอย่างของการปรับตัวซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีโค้ดลับสำคัญที่ไม่ใช่การซื้อนักเตะ ไม่ใช่การทุ่มเงินค่าเหนื่อยไม่ใช่ Facility ของสโมสรแต่มีเรื่องของอาหารการกินกับการพักผ่อนการดูแลนักเตะดูแลกันยังไงด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาผมชอบเรื่องพวกนี้มาก มีทุกสโมสรทำกันหมดนะครับทุกทีมไม่ใช่ว่ามีแค่ BG นะครับแต่ผมมีข้อมูลตรงนี้มาอยากจะเล่าให้ฟังและถ้ามีโอกาสก็จะเล่าของสโมสรอื่นให้ฟังเช่นเดียวกันความพิเศษมันคือว่า BG น่าพูดถึงเพราะว่าในช่วงเวลาที่มันไม่ปกติแบบนี้เนี่ยลีกเตะกันมาร่วมๆ2ปีเนี่ยนะครับมันต้องทำยังไง เดี๋ยวเตะเดี๋ยวหยุด ติดเป็นการบ้านไว้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังและแถมอีกหนึ่งทีมที่ผมติดค้างไว้นะครับถ้ามองโมเดลในช่วงโควิดของ BG เป็นโมเดลของทีมใหญ่ ก็ลองมองโมเดลของนครราชสีมาดูบ้างว่าเขาปรับวิธีคิดอย่างไรในช่วงโควิด -19 ติดไว้ก่อน 2 ตอนเดี๋ยวแยกให้เต็มๆในสัปดาห์หน้าและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้อย่าลืมติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนใน Facebook เมื่อเห็นคอนเทนต์นี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้ตามสมควรแล้วแต่ถูกใจไม่ถูกใจก็สามารถติชมกันได้ไม่ว่ากันลากันไปนะครับด้วยภาพการเซิร์งของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนี่คือท่าเต้นประจำตัวของเขาที่แฟนบอลร้องขอนักเตะก็จัดให้เต้นเป็นทีมลากันไปด้วยภาพนี้สวัสดีครับ